สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับน้องกิ่งนะ วันนี้มีรถเข้าใหม่มารีวิวให้ชมกันอีกแล้วนะคะ พี่ๆคนไหนที่หารถ Fortuner อยู่ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ เพราะว่าน้องกิ่งมีรถเข้าใหม่ที่สวยมาก ราคาดีมากนะคะ และเป็นตัวใหม่ด้วยนะคะ ชม Minor Change นะกับ Fortuner 2.4V ขับ 2 คันนี้นะ รถปี 2021 ค่ะคุณพี่ขา ในราคาตั้งขายเนี่ยอยู่ที่ 899,000 บาท สนใจโทรหาน้องกิ่งก่อนเลยนะคะ 0820726152 สีขาวมีไม่มากแล้วนะ แล้วที่สำคัญคันนี้ได้เป็นตัวโฉมใหม่ด้วยนะคะ รถสวยโครงสร้างเดิม รับประกันโครงสร้างไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะ ก่อนที่จะพารับชมรายละเอียดของตัวรถคันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เหมือนเดิมเลยนะ ถ้าสนใจรีบโทรมาก่อนใครเลยนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถสวยๆนะ ไม่มีรอยบุบรอยชนนะคะ สีขาวมุกสวยมากนะคะ กระจังหน้าแบบใหม่ ไฟหน้าก็เป็นแบบใหม่เช่นเดียวกัน โคมไฟโปรเจคเตอร์เลนส์สวยๆนะ พร้อมไฟ Daytime Running Light ฝากระโปรงรถไม่มีรอยบุบรอยชนนะคะนี่แทบจะไม่มีริ้วรอยตำหนิเลย รถยังไม่ได้ล้างปรับสภาพเลยนะคะเนี่ยสติกเกอร์ที่ติดอยู่หรือว่ารอยขีดเขียนเนี่ยยังอยู่อยู่เลยนะกุญแจมีมาให้ถึง 2 ดอกเลยกับคันนี้นะคะ รถสวยน่าใช้งานมากๆ PPV 7 ที่นั่งเครื่องดีเซล เหลี่ยมสันตัวรถด้านข้างนะคะ แน่นอนว่าไม่มีรอยบุบรอยชน เราคัดเกรดมาให้แล้วนะคะ และคันนี้นะคะ ต่อให้ลูกค้าที่ทำอาชีพค้าขายและไม่มีเครดิตนะคะ แต่อยากได้ดอกเบี้ยพิเศษน้องกิ่งมี support ให้นะคะ ได้ rate ดอกเบี้ยพิเศษด้วยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.89% ฟรีดาวน์ได้อีกต่างหากนะคะ ขอรายได้ 2 เท่าของค่างวดเท่านั้นเลย ในส่วนของล้อแม็กนะคะ จะเป็นสเปคเดิมโรงงานเขาเลยนะคะ แม็กขอบ 18 เลยนะ ยางใหญ่ ๆ ดอกยางแน่น ๆ ยางปี 2024 เลยนะคะ เอาไปพร้อมใช้งานเลยนะคันนี้ ในส่วนของโช้คนะคะ โช้คก็ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมรอยซีลต่างๆ เห็นเด่นชัดนะคะ ล้างปัดฝุ่นทำความสะอาดรับรองว่าสวยกริบเลยคันนี้ บันไดด้านข้างก็มีรอยแตกหักนะคะ ไม่มีรอยแตกหัก ไม่มีรอยผิดรูป มือเปิดด้านนอกจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ พร้อมตัว ปุ่ม keyless นะคะ ให้แบบนี้เลย ภายในเขาจะเป็นสีดำนะคะ เบาะหนังสีดำเป็นเบาะไฟฟ้าให้ด้วย พวงมาลัย multifunction มี paddle shift ติดที่พวงมาลัยมาให้ด้วยนะคะ และนี่ปุ่ม Engine Start อยู่ฝั่งด้านข้าง ตรงนี้จะเป็นช่องใส่แก้วน้ำนะคะอ่ะช่องใส่ของจิปาถะนะ ใส่ลงใส่เหรียญได้หมดเลยนะคะ เวลาขึ้นทางดงทางด่วนเนาะ ตัวเปิดฝากระโปรงถังน้ำมันนะคะ เปิดท้ายต่างๆเนี่ยอยู่ที่ฝั่งด้านข้างคนขับเลย กระจกปรับออโต้4บานเลยนะคะ ระบบ central lock ต่างๆ มีมาให้พร้อมกับ Fortuner รุ่นนี้นะคะ 2.4V ขับ 2 ตัว Minor Change อ่ะฝั่งนี้อาจจะดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวน้องกิ่งพาไล่ไปดูทีละจุดเลยนะ ใครหารุ่นนี้สเปคนี้อยู่นะคะ ติดต่อหาน้องกิ่งเลยนะที่เบอร์ 0820726152 พื้นที่ใช้สอยแถวกลางห้องผู้โดยสารเนี่ยมีพื้นที่ให้กว้างมากๆ นั่งแล้วไม่ต้องกลัวแคบไม่ต้องกลัวอึดอัดนะคะ ได้รถสวยคุณภาพดีแบบนี้นะ เรามีรถให้ลูกค้าเลือกเนี่ยเฉพาะ Fortuner นะเกือบ 50 คัน นี่คือรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่แถมได้เป็นตัวโฉมใหม่ด้วย ราคา 899,000 บาท นะคะ ตัวล้อแม็กเนี่ยไม่มีรอยแตกร้าวเลยนะคะแทบจะไม่มีริ้วรอยตำหนิเลย มีแค่คราบดินคราบฝุ่นแค่นั้นเอง คัสซีไม่มีตกผิดรูปนะคะ ไม่มีผิดรูปเลยนะ เลขตัวถังมีให้ทุกตัวอักษรไม่มีตอกมา ตรวจพบตรวจเจอว่าเป็นรถพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเนี่ยเพชรยนต์รับซื้อคืนให้เต็มจำนวนเลย ท้ายสวยๆเดิมๆนะคะยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงเขาก็มีให้ครบเซต ไฟท้ายของเดิมโรงงานติดรถเลยนะคะไม่มีรอยแตกร้าวไม่มีละอองน้ำเข้า กล้องถอยมีมาให้นะคะ นี่เลยเซ็นเซอร์อีก4จุด เซ็นเซอร์ด้านหลังอีก4จุดนะคะเดี๋ยวรถปรับสภาพเสร็จเนี่ยรับรองว่าว้าวแน่นอนกับคันนี้นะคะนี่คือรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ยังสวยยังสง่าขนาดนี้ รถกว้างน่าใช้มากๆนะคะรถ7ที่นั่ง เบาะหนังสีดำนะคะเบาะด้านหลังแถวหลังเนี่ยเขาสามารถพับเก็บได้เป็นปีกนกแบบนี้เลยเผื่อต้องการพื้นที่ในการวางของวางสัมภาระนะถ้าวางไม่พอแถวกลางยังพับได้อีกนะคะแถวกลางยังพับได้อีกนะ ในส่วนของหัวน็อตนะคะไม่มีรอยแกะถอดนะรอยเม็ดอาร์คชัดเจน ยางขอบประตูไม่มีฉีกขาดนะคะไม่มีน้ำเข้าแน่นอนนะคันนี้โช้คก็ไม่เสียนะใช้งานได้ปกติเลยปิดไม่มีเสียงดัง เป็นรถที่น่าใช้มากๆอีกหนึ่งรุ่นนะคะราคาออกใหม่เนี่ยเกือบ2ล้านเลยนะคะประมาณล้านกว่า เนาะสนใจรีบติดต่อมาหาน้องกิ่งหรือจะมาดูรถที่ร้านนะคะร้านเปิดทุกวันนะอยู่สุวินทวงศ์46ติดต่อหาน้องกิ่งคนเดียวเท่านั้นเลยนะคะน้องกิ่งขออนุญาตดูแลพี่ๆในการเลือกรถในการดูรถหรือในการจัดไฟแนนซ์ต่างๆน้องกิ่งดูแลคนเดียวครบจบเลยนะคะมีบริการส่งรถให้ด้วยถึงหน้าบ้านเป็นส่งรถสไลด์นะคะเนี่ยพื้นที่ในการใช้สอยนะคะเขามีพื้นที่ให้กว้างนะบ้านไหนครอบครัวใหญ่นะคะอยากไปไหนไปเที่ยวกันนะเนี้ยใช้รถคันเดียวเอาอยู่แน่นอนไปได้กันประมาณ 6-7 คนเลยทีเดียว พื้นที่ก็เยอะนะคะแอร์ราวด้านบนเนี่ยมีให้2ช่องนะคะด้านหลังก็มีให้อีก รับประกันเกรดทุกคันนะคะรถที่เราเอาเข้ามาในเกรด A แน่นอน นะคะจอเนี่ยเป็นจอ ที่เชื่อมต่อกับระบบ Navigator ติดรถมาให้นะคะ และเชื่อมต่อกล้องมองหลังให้ด้วยเป็นจอทัชสกรีน ระบบแอร์เป็นแบบออโต้ให้นะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำให้ถึง 2 ช่องเลย แถมได้เป็นเกียร์ออโต้แต่รุ่นนี้เป็นตัวขับ 2 นะคะ แต่จริงๆ ขับ 2 ก็ไม่ค่อยกินน้ำมันสักเท่าไหร่นะคะ กำลังดีเหมือนกันนะ ใช้งานได้ยาวๆ ออกรถคันหนึ่งก็ต้องเลือกดีๆ ใช่ไหมคะ อันนี้เราคัดเกรดมาให้แล้ว ไว้ใจเพชรยนต์ได้เลย เปิดมา 25 ปีแล้วคุณพี่ขา รถทุกคันคัดเกรดคุณภาพมาให้ไม่ต้องกลัวผิดหวังนะคะ ราคาคันนี้นะคะ 899,000 บาท เลขไมล์แสนต้นๆนะคะ เลขไมล์อยู่ประมาณแสนแสนต้นหรือแสนกลางนี่แหละจำไม่ได้นะคะ แต่ทุกคันต้องผ่านการตรวจสอบสภาพนะคะ 274 จุดนะ ตรวจให้ฟรีจาก Inspection ด้านนอกนะคะ ไม่ใช่ช่างที่เพชรยนต์ตรวจให้นะ ก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับ Toyota Fortuner 2.4V ขับ 2 Minor Change นะคะ รถปีใหม่น่าใช้งานนะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 16,000 ไม่เกินนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 15,000 16,000 ประมาณนี้ พอได้เรทดอกเบี้ยพิเศษนะ เริ่มต้นอยู่ที่ 2.30 เท่านั้นสำหรับลูกค้ากลุ่มเครดิตดีนะตรวจรถฟรีก็มีให้แถมรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยซ่อมศูนย์นานถึง 1 ปี สนใจติดต่อหาน้องกิ่งได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0820726152 สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดก่อนเลย เพราะว่าน้องกิ่งมีรถมาอัปเดตให้ดูอีกเพียบเลยสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ